กระบะเอาไว้ค้าขายมาพร้อมติดหลังคาแครี่บอยค้าขายตลาดนัดบ่ต้องเปียกฝน เอาไปขายอันนั้นอันนี้ ไปทำมาหากินครับพี่น้อง กับ REVO ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แล่นแค่หนึ่งหมื่นโล สภาพไมล์ป้ายแดงย่ำหนึ่งหมื่นกิโลเมตร ไปนะเบิ้งเลย สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับ ไปชมวัยรุ่น REVO สองจุดสี่ หน้าหมูป่าโฉมปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยๆหนึ่งหมื่นกิโลเมตร โอ้โห สวยสุดติ่งกระดิ่งแมว <laughs> ไป หล่อเกิน โอ้ เอาเองสมัยมันใหม่เกินไหมคันนี้ ใหม่มาก ใหม่มาก ใหม่มาก
เจ้าอยู่บ้านเจ้ามีบอลจอดหลายปานนั้นเลยบ่อ้าย
ใหม่มาก วิ่งหมื่นสาม เกียร์หกสปีด แอร์โคตรเย็น โอ้ ไม่อยากได้คันนี้เถอะวะ แลนหมื่นเดียว <laughs> นะ หัวน็อตไม่ถอดสักตัว โอ้ยอย่าพูดถึงเบาะเลย ยังบ่เคยนั่งเลยครับพี่น้อง โอ้ยสวยสุดติ่งกระดิ่งแมว แอร์นี่โคตรเย็น
อืม
นี่มันฤดูอะไรวะเนี่ยทำไมแอร์มันเย็นขนาดนี้ <laughs> มาพร้อมนี่เลย หลังคาแครี่บอย พี่น้องไม่เอาบอกไอ้เสมนะ
อืมทำไมพี่
ไอ้อย่าไปใส่รถไอ้
อืม
ไปซื้อใหม่สี่ซ่าห้าพัน นี่ค้าขายสบายเลยจ้ะ นี่จะขายอะไร โอ้ยางอะไร เอาไว้สำรองข้างในโอ้ล็อกด้วยกุญแจล็อกไว้ด้วย
ล็อกด้วยกันหายกันหาย
โอ้ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอน อ่ะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายข้างหลังมีบ่เนี่ยอย่างอะไร โอ้นะล็อกข้างหลังพุ่น
อืม
นะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โอ้ยสวย สวยสุดติ่งกระดิ่งแมวน็อตไม่ขยับสักตัว ไปเบิ้งของเครื่องครับพี่น้อง
ครับ
กับค่างวด หกพัน บาท สีไม่เคยเคลียร์ เป็น สองจุดสี่ Z Edition หน้าหมูป่านะครับ อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกนะไม่ต้องเสียตังค์นะ
โอ้โห
เครื่องนิ่มๆ เงียบๆ นะ สังเกตที่หัวน็อตครับบ่ขยับสักตัวเลย
ครับผม
นะ เครื่องโคตรนิ่ง ชัดให้ดูนี่ เห็นไหมควันไม่มีไหล น้ำมันไม่มีหยอกไม่มีเยิ้ม วิ่งแค่หนึ่งหมื่นโลอ่ะ เอาง่ายๆ ตั้งแต่ออกใหม่ป้ายแดงอ่ะ ยังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเพราะว่าเกินมา
อืม
สามพัน โลแล้ว เออทำไมถึงเกินครับพี่
ครับ
ค่างวดยังไม่ได้จ่ายเลย <laughs> เขาก็เลยยึดตั้งแต่สามเดือนแรกนะครับ โอ้โห มาดูห้องเครื่องฝั่งนี้ ขาวไหม
ขาวครับ
ปกติรถที่ผ่านการใช้งานเยอะๆตรงนี้ไม่ต้องดำ
ครับ
ไม่ใช่ไมล์หนึ่งหมื่นโลตรงนี้ ตรงท่อไอเสียดำหมด อันนี้ขาวจั๊วเขาเรียกว่าไมล์แท้
อืม
นะโอ้โห เสริมแต่ไว้ด้วยเบรก เอ บี เอส หัวน็อตไม่ขยับ เดี๋ยวกดแต่ไหนใส่อะไรมา <laughs> เอ้าโห ดังขึ้นอีก <laughs> ฟรีดาว
แสบ แสบดากเลยไอ้
เออผ่อนหกพันนะ มา จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจทุกอาชีพ มหาเสมรถซิ่ง ฟรีดาว ปีแรกผ่อนหกพัน ปีที่สองผ่อนเท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน บาท วิธีการจอง add ไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel Channel <laughs> กดลิงก์ไลน์ add เข้ามา ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เอาไปค้าขายจ้ะวัยรุ่นจ๋า